3 วิธีแก้ผมบางให้ดกดำขึ้น วิธีแรกนะครับก็คือหยุดทำทรงผมที่ทำให้ผมร่วงผมบาง อย่างทรง dreadlock นะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างทรงผมที่ทำให้เกิดปัญหาผมร่วงผมบางศีรษะล้านได้นะครับเพราะว่าตรงบริเวณเนี้ยเมื่อเราถักเปียแน่นๆเนี่ยหรือจะเป็นการถักเปียแบบเนี้ยเมื่อเราถักเปียแน่นๆจนเห็นหนังศีรษะเนี่ยนึกออกไหมฮะมันทำให้ผมเนี่ยถูกดึงตึงมากๆพอมันถูกดึงตึงมากเนี่ยมันทำให้หนังศีรษะนะครับแล้วก็เซลล์รากผมเนี่ยถูกทำร้ายนะครับก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดปัญหาผมร่วงผมบางได้ครับและข้อ2นะครับก็คือการขาดวิตามินแร่ธาตุและสารอาหารต่างๆนะครับอย่างในร่างกายคนเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราขาดวิตามินแร่ธาตุเนี่ยเซลล์รากผมเมื่อมันไม่มีสารอาหารไปเลี้ยงอย่างเพียงพอมันจะผลิตเส้นผมออกมาได้เล็กเส้นลีบแล้วก็บางลงนั่นก็เป็นสาเหตุทำให้เกิดผมร่วงผมบางเช่นเดียวกันครับวิธีก็คือบริโภคสารอาหารที่จำเป็นนะครับอย่างเช่นวิตามิน B รวมที่ประกอบไปด้วยไบโอตินแล้วก็พวกแร่ธาตุซิงค์นะครับสังกะสีหรือว่าสารสกัดจากดอกคำฝอยแล้วก็สารสกัดหญ้าหางม้านะครับยกตัวอย่างและยังมีอื่นๆเนี่ยอีกมากมายแต่4ตัวนี้เป็นตัวอย่างเบื้องต้นที่จะช่วยให้ผมกลับมาหนาและดกดำได้ครับและข้อ3นะครับก็คือการลดความเครียดและดูแลสุขภาพให้ดีนะครับความเครียดเนี่ยเป็นปัจจัยหนึ่งเพราะว่าเมื่อเราเกิดความเครียดเนี่ยมันจะหลั่งฮอร์โมนที่ชื่อว่าคอร์ติซอลแล้วก็นอร์อะดรีนาลีนนะครับไปทำให้เซลล์รากผมเนี่ยมันวิ่งเข้าสู่ภาวะ telogen effluvium ก็คือเป็น phase ที่ผมร่วงนั่นเองนะครับซึ่งมันก็เลยเป็นสาเหตุทำให้ผมร่วงผมบางเพราะฉะนั้นแล้วต้องอย่าเครียดนะครับแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพให้ดีครับเพื่อนๆมีปัญหาเส้นผมแบบไหนอย่าลืมกดคอมเมนต์ไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะมาไขข้อข้องใจแล้วก็แนะนำวิธีง่ายๆให้ทุกคนกลับมามีผมหนาสุขภาพดีขึ้นแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ